สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมไทยรณชัยศิริขันธ์และนี่คือ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ ในค่ำคืนนี้นะฮะ อัปเดตข่าวบันเทิงไปพร้อมๆกันครับ เริ่มกันที่บันเทิงไทยก่อนเลยนะฮะ วันนี้เรามีเรื่องของคุณพ่อยุค เก้าสิบ เจมส์เรืองศักดิ์ครับ มีเรื่องของคุณลูกแล้วก็สีภรรยามาฝากกันด้วยนะฮะ รวมถึงว่าที่เจ้าสาวหญิงรัฐาครับ ตอนนี้ก็โดนแซวอยู่บ่อยๆเลยนะฮะว่าหน้าอกหน้าใจเนี่ยแบนเป็นไม้กระดาน ไปดูกันฮะว่าเธอจะรับมือเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เพิ่งจะมีโมเมนต์ถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานจากแฟนหนุ่มตูนตุลยเทพเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา แต่สาวสุดแซ่บหญิงรัฐายืนยันว่ายังไม่ได้เลิกแต่งงานตามที่หลายคนไถ่ถาม ก่อนจะอัปเดตว่ายังไม่คิดโบกมือลาวงการ รวมถึงเผยว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการมากว่า ยี่สิบ ปีก็ยังแฮปปี้ดี ก่อนจะตอบประเด็นที่หลายคนแซวถึงไซส์หน้าอกหน้าใจว่าแบนราบนั้น สาวหญิงก็ขอตอบแบบขำๆว่ามีน้อยแต่ก็มีนะ แถมปัจจุบันก็มีตัวช่วยเยอะอยากตุ้มอยากเรียบได้ไร้ปัญหาอยู่แล้วละค่ะ
ก็สำหรับหญิงโอเคนะหญิงรู้สึกว่าแต่งตัวง่าย จริงๆณปัจจุบันน่ะถ้าอยากให้ใหญ่มันมีตัวช่วยเยอะมันดันได้มันมีนะมันมีเขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือนคล้ายๆแบบดันให้หน้าอกชิดกันแล้วก็ดูใหญ่ขึ้นเสื้อผ้าที่ทำให้แบบจริงๆใส่ชุดที่เล็กลงหน่อยมันก็จะดันให้ให้เราดูมีหน้าอกมากขึ้นมันมีหลายวิธีเราคงไม่ได้อยากจะแบบโหดูใหญ่อยู่ตลอดเวลานึกออกไหมมันก็ใหญ่มากมันก็ออกกำลังกายลำบากนะเวลาวงเวลาวิ่งมันก็เจ็บหลังเหมือนกันนะคะ
หญิงหญิงรัฐาก็มีเทคนิคดี
ใช่มีเทคนิคมีเทคนิคในการโกย <chuckles> โกยเถอะโยมโกยโกยโกยเอาอะไรอย่างเงี้ย
เห็นคนเขาไปอัพอึมกันแล้ว จริงๆเราเคยมีคิดว่าอืมหรือ
ไม่อะพอแล้วเออมันเราก็ว่าเราก็ตองอูมากแล้วนะ <laughs> เราก็หนึ่งในตองอูมากแล้วนะเรื่องศัลยกรรมนะคือคือถ้ามีแบบเว็บอะไรขึ้นมาต้องมีชื่อเราติดหนึ่งในห้าอยู่นะเราก็ตองอูอยู่เด้อแต่ว่าเราก็พอแล้ว
ตั้งใจสตาร์ทเครื่องปั๊ม baby คนที่สองในปีนี้แท้ๆ แต่คุณพ่อยุค เก้าสิบ เจมส์เรืองศักดิ์กับศรีภรรยาก้อยณัชชา กลับต้องเลื่อนแผนไปอีกราว สี่ เดือน รอให้ลูกสาวคนแรกน้องอันโดรเมดา อายุครบ สอง ขวบ เพราะตอนนี้ภรรยาคนสวยยังใจไม่แข็งพอที่จะให้น้องเมดาหย่านม แม้จะพยายามลองมาหลายๆทางแล้วก็ตามค่ะ
ทำให้น้องเมดาเนี่ยหย่านมให้ได้ก่อนตอนเนี้ย ตอนนี้ยังหย่าไม่ได้เลย คือพยายามทำทุกวิถีทางใช้วิธีการพูดก่อนแล้วครูก้อยใช้ใช้พยายามใช้บอระเพ็ด อืม ปรากฏว่าครูก้อยเองนี่แหละใจไม่ถึงไม่กล้ากลัวลูกขมกลัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช้วิธีการแบบว่าเออบอกลูกว่าเนี่ยแม่กำลังผ่าตัดโน่นนี่นะเมดาเขาก็เข้าใจนะเขาบอกโอ้สงสารแม่สงสารแม่ไม่กินไม่กิน แต่พอตกกลางคืนร้องจ้าเลยคงแบบทนไม่ไหวเหมือนกัน สุดท้ายแม่พยายามแข็งใจ ทนไม่ได้ พ่อนี่แหละ <chuckles> วิ่งเข้ามา เอาให้ลูกกินก่อนให้ลูกกินก่อน ปรากฏว่าทั้งพ่อทั้งแม่นี่แหละเป็นต้นเหตุทำให้ลูกหย่านมไม่ได้ แม่มีความรู้สึกผูกพันเวลาลูกกินนมอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ตอนเนี้ย เอาวะ ยืด ยืดระยะเวลาไปเป็นสักสองขวบแล้วกัน <chuckles>
ส่วนการไปโรงเรียนชั้นก่อน Pre-Nursery ของน้องเมดาได้เดือนกว่าก็ผ่านไปด้วยดี ลูกสาวนั้นสนุกสนานกับการเจอเพื่อนๆ ซึ่งพ่อเจมส์ออกปากตัดสินใจถูกที่ส่งลูกไปเจอสังคม แม้บางคนอาจจะมองว่าเร็วไปสำหรับเด็กวัยนี้ค่ะ
กลับมากับมาดามสุในค่ำคืนนี้ครับผมยิ้มยิ้มก่อนนอนกันจะได้หลับฝันดีนะฮะวันนี้ครับมาดามขอนำเสนอเรื่องของน้องพายุนั่นเองนะฮะที่เราได้เห็นวิธีการกินที่น่ารักของน้องไปแล้วยังมีสเต็ปแดนซ์ที่เรียกว่าโอ้โหไม่มีใครจะสู้ได้เลยจริงๆครับ
มาดามสุมาแล้วจ้า วันนี้ขอแจกความฝดไฟก่อนเข้านอน ด้วยสเต็ปแดนซ์ของฝาแฝดหมื่นล้านพี่พายุลูกชายคุณแม่สายแฟร์ชมพู่อารยา ที่ออกสตาร์ทแบบแรงดีไม่มีตกตั้งแต่ต้นปี จะน่ารักน่าหยิกแค่ไหนให้คลิปนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ไปเลย
ขอจอยังแกงมันนี่ไม่
สาย entertain ขนาดเนี้ยลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นแม่ชมจริงๆเลยจ้า
ผมว่านะฮะใครที่เป็นสายย่อมาเจอสเต็ปย่อของน้องพายุนี้น่าจะแบบว่าต้องยอมอ่ะนะค่ำคืนนี้ครับหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมครับผมพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ได้ใหม่นะฮะเวลา สิบเอ็ดโมงตรงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณชุดของไทยด้วยฮะจากซุปเปอร์สปอร์ตนั่นเองไทยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ